เดี๋ยวรบกวนคุณพีชกับ
ได้ค่ะ โอเค อะไรจะร้องไห้เป็นอะไร
รู้สึกตายอย่างสงบแล้วกับเพลงนี้
รู้สึก
fulfill หัวใจมากใช่ค่ะ
โฮมใช่ไหมคะ
รู้สึก warm ในหัวใจมากค่ะเอิ่มพี่พีชคะคือวันนี้ค่ะ ตราบใดที่มีรักย่อมมีหวังความรักของเราเนี่ย ตอนนี้มาถึงสมรสเท่าเทียมและสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะสอบถามพี่พีชนึงค่ะว่า รู้สึกไงบ้างที่ประเทศไทยกำลังจะมีสมรสเท่าเทียม เราจะสามารถแต่งงานกันได้แล้วอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
ครับก็อย่างที่ในเพลงบอกเนาะมีรักย่อมมีหวัง แล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนตรงนี้ก็น่าจะหวังกันมา นานมากแล้ว แล้วในที่สุดวันนี้มันก็เป็นความจริงขึ้นมาพี่ก็รู้สึกว่าในวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การที่เรามาร่วมกันเฉลิมฉลองความรัก
ค่ะ
อย่างเดียว แต่ว่ามันกำลังเป็นการเฉลิมฉลองความเท่าเทียมกันของการเป็นมนุษย์ด้วย เพราะว่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของเอ่อผู้ชายผู้หญิงอย่างเดียว ตอนนี้เรากำลังโอบรับความหลากหลาย แล้วก็โอบรับความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่มันเกิดขึ้นจริงๆสักทีอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เอ่อรู้สึกว่ามันยังมีอะไรอีกหลายอย่าง มันเป็นแค่จุดเริ่มต้น
ค่ะ
มันยังมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ยังต้องติดตามกันต่อไปทั้งโอเค ตอนนี้เรามีการสมรสแล้วอีกหน่อยเราอาจจะมีเอ่อพรบรับรองเพศหรืออะไรต่าง ๆ ที่ตอนนี้กำลังแบบว่าเดินเดินเดินหน้ากันอยู่อะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ครั้งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่พีชรู้สึกแบบดีใจมากค่ะ เพราะว่านี่คือห้วงเวลาของการเฉลิมฉลองความรักของเราทุกคนค่ะ แล้วพี่เกรซล่ะคะ
ครับผมก็ก็ดีใจครับ คิดว่าจริง ๆ แล้วอ่าต้องขอบคุณพี่ๆขับเคลื่อนทุกคนเนาะที่พาเรามาถึงจุดนี้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ดีใจที่ที่แบบเราก็แบกความสดใสมาตลอด แล้วก็ <laughs> ก็รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วความรักก็ชนะทุกอย่างจริงครับ แล้วเราก็เราก็แค่มนุษย์ที่รักกันอะมันไม่มีอะไรมากกว่านั้นครับ
ใช่
Love is love และ
yes
love wins ตลอดไปนะคะ
ก็ต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอเชิญนะ
ขอบคุณมากค่ะ
อบอุ่นหัวใจมากค่ะ ต้องเห็นว่า